โอ
โอ้โห
ม
จะเป่าคาถามหาระรวย
ใน
มีคนสวย
มีผมสวย
มาหลงเสน่
หลง เสน่ ห์
ห์ถ้าเขาชื่อหมูและฉันชื่อกล้องก็คงจะดีถ้าลูกชื่อเกสสก
สี่
ก็ดีเหมือนกัน
กันนะเธอได้ประมาณนี้
เนี่ยเพลงมันพอมัน
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานขอบารมีของ
วันนี้เป็นวันดี ที่เราสองคน มาปั่น
ให้เราได้ไป หาคนให้เราได้ไปทำคลิป
แล้วมาดูว่า ถ้าเราใช้ ชีวิต แบบลูกทุ่ง
ชีวิตซะยาวเลยนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
เดี๋ยวต้องไปมีงานคอนเสิร์ตไงต้องไปร้องเพลงลูกทุ่ง ช่วงนี้รับอีเวนต์เยอะงานเยอะ สวัสดี my friend
จะไปไหนกันดี รู้แล้วว่าเธอ จะไปเมเจอร์ไปดูหนังไหม
จะบอกเพื่อนไว้ ดูหนังฉันคงไม่ไป เพราะว่ามันไว้เราจะไปที่อนุ
อ๋อไป อนุ ก็ดีเหมือนกันนะ ดีจะไป แท็กซี่ต้องขึ้นทางด่วนหรือเปล่า
เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา
ไม่ค่อยมีตังค์เพราะฉันก็เงินไม่ออก ถ้าไปแท็กซี่รถเมล์จะดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกัน3-4วิ่งมาแท็กซี่ก็ได้เพื่อนเอ๋ย
เพราะเพื่อนจะไป อนุที่เซ็นท่านแจ้ง
เป็นท่านแจ้ง
ฉันต้องบอกเพื่อนวันนี้จะไปยังไง
ไป ยังไงต้องไปสักที
สักที
ต้องไปกันแล้ว
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
กินไส้กรอกป่ะ
เฮ้ยน่ากินอยู่นะไส้กรอกอีสานอ่ะ
นะ กินไหมไส้กรอก
เฮ้ยเอาอยากกินอ่ะสั่งให้หน่อยดิเพื่อน
ไส้กรอกนั่นขายยังไง ลูกละ2 บาทแล้วเพื่อนจะเอาเท่าไหร่
ต้องบอกเพื่อนว่าไส้กรอกจะกินหมดไหม
ถ้าซื้อ50มันเยอะไหม25
25 ลูก
ยายจะแถมให้ด้วย
ตึงตึงโป๊ะ
ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยถ้าได้ไส้กรอกป้
ป้าเลยนะ
ายาถ้าได้ไส้กรอกป้ายาก็ดีนักหนา จริงๆงั้น
ไส้กรอกป้ายา ขาย50 บาทไหม
มี5 ลูกนั่นไงกินอิ่มใช่ไหมวะเพื่อน
มา
งั้นเอาไส้กรอก25 ลูกจัดเลย
มีแถมพริกไหม หรือว่าผักกาดก็ดี ป่าหันไส้กรอกอีสานล้วนๆให้ป้าชื่นม่วนให้เรากินอิ่มอร่อย
ตุ้งตุ้งตุ้ง เต็มเต็ม50นะป้าขอลองชิมก่อนได้ไหมอ่ะเพื่อนลองไปหนึ่งลูกจัดไป
คนละคำเลย
แต่งแต่งแต่งอ๋อหือหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเอาตังค์มาให้เพราะว่าตังค์อยู่ที่ทีมงาน
ตัดตัด
เดี๋ยวผมมาไปเอาตังค์ที่เพื่อนนาแล้วเดินกลับมามาให้ป้าหรือว่าไปไม่มาเลย
ไม่เอ่ย
เราก็วิ่งหนีเที่ยว ผมจะไปประกวดร้องเพลงที่ Workpoint ครับเดี๋ยวป้าเอาอันนี้ของคอเขาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
ของคนนี้ฮะของคนนี้
คนนี้ฮะป้าดูนะครับ
เวสาวแม่สาวสาวน้อยดวงใหญ่สิ้นสุดนะสาวสาวน้อยใส่เสื้อสีฟ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอโชว์
เดี๋ยวเข้าไป
โชว์เดี๋ยว
ใช่คุณไหมจ๊ะเธอที่รักฉันรอมานานจะเต้นให้เธอสนใจฉันแค่คนเดียวแต่โชว์สเต็ปนะเธอ
แป๊บนึง
เออฉันชอบเธอจัง หวานใจของฉันอยากอยู่กับเธอตลอดเวลาถ้าเธอ
ให้ฉันได้ไหม
ไหมใช่ฉันไปมอบให้เธอที่ฉันเธอีรักเธอมากมายอะไรมา
คนด
เดียวอ่ะป้าโอเคครับน่าจะประมาณนี้
ผู้ที่ได้รับรางวัลลูกทุ่งอวอร์ดได้แก่
ขอบคุณแฟนเพลงที่ให้พวงมาลัยแก่ฉัน
โอ้ จะเป่าคาถามหาระรวย ไม่มีผมสวย หลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเก ทั้งพระเอกลิเก
ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน
แต่ดา แต่ดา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  แต่ดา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  แต่ดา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 อนันตปัจจเยปฏิเทเทนะอปัจจยาลปฏิเทชึชึอปัตติโทลปฏิจุจุจุ
อนันตปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัจจยาอปฏิเทเทคือ
เราจะไปไหน กันดี
จะไปบางโพหรือไปต่างเก
แต่ดาแต่ดาแต่ดา
ไม่ลืมว่าเราต้องมีเธออยู่ ไม่ลืมสัญญาที่เคยฝาดฝังไม่ลืมความหวังเมื่อครั้งตอนมากับช่วงชีวาก็ไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืม
ใจฉันมีแต่เธอคนเดียว
คนไหน
คนไหนเดียว
คนไหนก็ได้ มอง
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
หากเธอ
ไม่สวยฉันก็ไม่มอง
หากเธอไม่แจ่มฉันก็ไม่จ้องหากเธอไม่มองให้หัวใจเต้น ไปนู่นแล้วไอ้เอ้ย
ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า
มองไอ้เอกสาวมาเอกมอง
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
โอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพ
ตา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 
มีเสน่ห์ให้แกงานเรื่องจาไม่ดีคือสาบางโพ
ตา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 
โอ้โห โอ้โห
เมื่อสาวบางโพแต่ตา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  ตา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  ตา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 
ตาตาตาได้ไหมพี่ได้นะ
ได้พี่
เดี๋ยวผมไปประกวดร้องเพลงก่อน
วันนี้เดี๋ยวไปไมค์ทองคำไมค์ทองคำ
ละเมอมิวสิกม่วนคักแท้พบกันเร็วๆนี้กับอัลบั้มพบรักที่ฟิวเจอร์
มีไอติมอะไรที่ทำให้แบบร้องดีไหมครับร้องพอดีพี่ไปประกวดไมค์ทองคำ มีเมโลดี้ด้วยเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
สาวซื้อน่ารักอ่ะ
คนไหน
คนใส่น่ารัก
ให้เพื่อนน้องร้องเพลงแล้ว เฮ้ย ยังไงนะเพื่อนกูชอบเขากูชอบเขา
ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ
เฮ้ยมึงต้องร้องเพลงร้องแบบที่เราซ้อมมาเลย
จริงเหรอ
น้องๆเดี๋ยวเพื่อนพี่เขาอยากร้องเพลงให้ฟังแป๊บนึงได้ไหม
เขิน
ไม่ เพื่อนต้องร้องเพลงให้เขาฟัง
ถ้าไม่เป็นการรบกวนน้องมาเป็นแฟนพี่
ได้ไหม
ถ้าหัวใจ ยังว่างกินสเวนเซนจับใจหวานหอมชื่นใจอร่อยจังเล
ยแต่แต่
ทำไมมีแฟนอันเป็นรบกวนขอไอจี
แต่แต่
ทำไมเป็นก่อนขอไอจีได้ไหม
คนดี
ถ้าได้ไอจีเธอแล้วฉันจะขอจีบเธอจะได้ไหมนะถ้าเธอไม่มีแฟนตันตัน
ตันตันหัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองให้เธอเข้ามาลองเป็นแฟนกับฉันสักวินาทีขอเธอได้ไหมไปกินซาเว่นกับฉันสักทีหัวใจยังว่างได้ไหมครับแบบประมาณนี้นะพอดีพี่เป็นแบบ
นักร้องอะไรเงี้ย
นี่ชื่ออะไรครับ หมูนะฮะโอ้หมูเขาชื่อน้องหมู
โอ้โห
ส่วนพี่ก็ชื่อคุณเอกให้มาเป็นเพกกะเล็กกะเล็กให้เธอได้มากินซาเวนเซน
ถ้าเขาชื่อหมูและฉันชื่อก้องก็คงจะดีถ้าลูกชื่อเกส
กี
ก็ดีเหมือนกัน
นะเธอ
เนี่ยเพลงมัน
ได้ประมาณนี้
มันลงพอดีเลย
พอทำหมูฝากไอจีหน่อย IG น้องหมู IEM สกอ JXNJA IG น้องหมูนั่นเลย
แต่
โอเคขอบคุณนะครับ รสชาติอร่อยอีหลี
เดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยวมาใหม่นะป้าจ๋า โอนแล้วนะจ๊ะ
ถ่ายคลิปอยู่ตรงนั้นป้า
ผมถ่ายคลิปผมถ่าย
ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ป้าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยป้า